สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ song3672 และคุณกำลังอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ song3672 ครับ วันนี้ไปดูหนังเรื่อง โรงแรมผีจองเวร ชื่อภาษาอังกฤษว่า Lingering มานะครับ ใน IMDb เนี่ยเขาใช้คำว่าชื่อว่า Hotel Lake นะปี 2020 หนังอยู่ในหมวดหมู่ของสยองขวัญ ความยาว 101 นาที แล้วก็วันที่เข้าฉาย 20 สิงหาคม 2020 ครับ ผู้กำกับนะครับ ยุนอึนคยอง นักแสดงลีเซยอง ปาร์คจียอง ปาร์คฮโยจู ปาร์คโซอี และก็ lee joo won ค่ายภาพยนตร์นะครับ โดยสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนล สำหรับเรื่องย่อนี่นะครับ คุณอีเซยองนะครับ พาร์คจียอง พาร์ค ฮูจูสำหรับเรื่องย่อนะครับ Lingering เป็นเรื่องราวของยูมิ อีเซยอง ซึ่งเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนสาวของแม่ และนำน้องสาวไปส่งที่โรงแรมลึกลับแห่งหนึ่ง แต่ทริปธรรมดากลับกลายเป็นฝันร้ายสุดสยอง เมื่อโรงแรมดังกล่าวซ่อนปริศนาสุดสะพรึงเกินกว่าที่เธอจะทันตั้งตัว ไปพิสูจน์กันได้ในโรงภาพยนตร์ทุกโรงทั่วไทยนะครับ ไปดูที่ IMDb นะครับ นี่ครับ Hotel Lake ยังไม่มีข้อมูลขึ้นมาเลยนะ ปี 2020 เป็นหนังเกาหลีนะ หนังใหม่ๆเลย หนังใหม่ๆเลยครับ ใหม่กิ๊บกิ๊บอันนี้เป็นเพื่อนแม่นะครับ อันนี้เป็นนางเอกนะนี่เพื่อนแม่ อันนี้เจ้าน้องสาวของนางเอกนะครับ อันนี้เป็นแม่บ้านนะครับ อันนี้คนเพื่อนแม่ นี่ อันนี้พี่สาวนะครับนางเอก แล้วก็น้องสาว อันนี้ นะครับนางเอก แล้วก็นี่แม่บ้าน ฉายประมาณเดือนมิถุนายนในเกาหลีนะครับ เธอสวยดีนะ Hotel Lake by ยุนอึนคยอง สวยดีครับคนนี้นางเอก ชอบครับ ชอบมาก ไปดูหน้าตากันหน่อย จากเว็บไซต์ Han Cinema นะครับ The Korean Movie Drama Database นะครับ อันนี้ Hotel Lake นะครับ เป็นหนังแนว Horror Mystery นะ นี่ถ่ายไปตั้งแต่ปี 2018 นะครับ แล้วก็มา finish ปี 2020 นะ นี่ครับ อีเซยอง คนนี้สวยไหม พาร์คจียัง พาร์คฮโยจู พาร์คโซจี นี่เด็กคนนี้น่ารักมาก น่ารักนะครับ จินซูจี แล้วก็ lee joo won นะฮะ สำหรับความรู้สึกหลังดูหนังเรื่องนี้นะ อย่างแรกเลยคือตัวละครครับ นางเอกสวยครับ ชอบครับ เธอมีทั้งช่วงสวยและก็ช่วงโทรมนะ แต่รวมๆแล้วก็เป็นคนที่สวยดีครับ ดูแล้วน่าสนใจ นี่ไม่ใช่แม่ลูกนะ อันนี้เป็นตัว พี่สาวกับน้องสาว นอกจากตัวละครที่เรียกว่าเหมือนกับเอาแม่ๆมาประชันกันนะครับ ก็ยังมีตัวละครอื่นๆที่น่าสนใจ ถามว่าหนังเรื่องนี้ดูแล้วตกใจดีไหม เอาจริงๆเขาจะมีช่วงที่แบบตุ้งแช่มาเหมือนกันนะ ตอนเปิดหนังไม่นานเลยอ่ะ ก็มีผมกำลังกินป๊อปคอร์นอยู่อ่ะ สะอึกเลยอ่ะ พึก นั่นไปช็อตหนึ่งนะครับ แล้วก็ในหนังเนี่ยจะใช้เทคนิคภาพค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็พยายามเล่าเรื่องต่างๆ นานา production ก็โอเคอยู่ในมาตรฐานหนังเกาหลีนะ ข้อดีก็คือ cast สวยนะครับ นางเอกสวยเด็กน่ารักนะครับ แต่ตอนนี้ผมเข้าไปดูผมไม่ได้ดู trailer มาก่อน ผมก็อ่านตามชื่อเรื่องเลยครับ ผมก็จะเลือกว่า อ่ะ ทำไมเป็นโรงแรมผีจองเวรอะไรเงี้ย เจอผีที่ไหนในโรงแรมน่ากลัวที่สุดนะ แล้วก็ดูตามเนื้อเรื่องมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะแบบ มันก็จะมีบริบทบางอย่างในหนังที่แบบ ฮะ แล้วมึงแล้วจะเล่าเรื่องนี้มาทำไมอะไรอย่างเงี้ย เราว่ามันไม่เกี่ยว ไม่ค่อยเกี่ยวข้องเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ดาราคนนี้น่าจะมีผลงานเยอะนะ หน้าตอนเด็ก นี่หน้าตอนโต หน้าตอนโตสวยดี นี่เนี่ยที่บอกว่ารวมๆแม่ๆนะครับ เมื่อกี้ คนที่แสดงเป็นน้าเจ้าของโรงแรมเนี่ย นั่นก็คนหนึ่งแล้วนะ สังเกตดูหน้าตาจะสวยไหม สวยฮะ สวย มาเจอคนนี้ก็เหมือนกัน สวยไหม สวย แม่บ้านยังสวยขนาดนี้ <laughs> เลยบอกว่าหนังเรื่องนี้ประชันความเป็นแม่ๆไง <laughs> นี่เป็น นางสาวนางเอกของเรื่องนะครับ กับน้องสาว น้องสาวน่ารักนะครับ มีความรู้สึกว่าสว่างเลย ผมดูแล้วผมมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆ เนี่ย เดี๋ยวน้องคนนี้คล้ายๆ น้องที่เล่นเรื่องเพนินซูล่า นะ แต่จริงๆในหนังมันจะมีปมของเด็กคนนี้อยู่นะครับ ตอนเปิดเรื่องเขาก็จะบอกไว้ อ๋อ น้องเขา มาจากซีรีส์นะครับ โห หลายเรื่องแล้วเนี่ย The Best Hit The Crown Crown Doctor John และก็ Memories สวยทุกเรื่องเลยแหละ <laughs> นี่ตอนเปิดเรื่องด้วยฉากแบบนี้ครับ เราก็ดูแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนังตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอดูเรื่อยๆจะเข้าใจอะนะครับ หนังมีตัวความอธิบายในหนังด้วยนะครับ ก็ลึกลับซับซ้อนนี่ <laughs> ไม่ spoil นะ ถ้าอยากจะ spoil ไม่มีคลิป spoil ครับ <laughs> ไปดูเองดีกว่านะครับ ความตื่นเต้นถามว่าได้แค่ไหน ก็พอได้อะพอดูได้โอเคนะ มีโอกาสลองดูครับ งานก็มาตรฐานใช้ได้นะ อ้อแล้วก็ผมดูหนังเรื่องนี้ใน ที่ต่างจังหวัดนะ จะบอกว่าตอนนี้มีหนังเข้าอยู่ 4-5 เรื่อง แต่ว่าเรื่องใหม่ที่มันมาเข้าต่างจังหวัดมันมีเรื่องนี้ครับ โอ้ยเสียดายมากเลยอยากดูหนังเรื่องอื่นบ้างนะครับ จะเข้าไปพัทยาก็แบบโอ้ยหนังก็โปรแกรมเหมือนกับที่นี่เละเลยก็เลยแบบโอ้ย สายหนังจ๋าปล่อยหนังมาต่างจังหวัดบ้างเถอะอยากดู <laughs> เรื่องอื่นดูไปหมดแล้วไง โอเค นะครับ ก็ เป็นหนังที่น่าสนใจนะครับ นี่หนังประชันแม่แม่นะแม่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  มีอะไรมาหลอกหลอน <laughs> โอเคขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ song3672 ขอลาไปก่อน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คลิปของ song3672 ไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ